สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องไก่แดนเซอร์ลำเพลิน Official นะครับ มื้อนี้ก็อีกเป็นมื้อหนึงครับไก่สิมาสัมภาษณ์ คนคนนี้หลายๆ คนอาจจะคุ้นหูคุ้นตาครับเพราะว่าเพิ่นสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพง น่าจะหลายปีคักแล้วครับใกล้น่าจะหลายปีแล้วแล้วเพิ่นก็มีหน้าที่หลากหลาย ที่เพิ่นได้รับมอบหมายจากบอสโจ จากบอสจากซ้อที่ เพิ่นได้รับมอบหมายในการรับหน้าที่ในบ่ว่าสิเป็นในส่วนต่างๆ มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีแล้วก็ไก่ก็ได้เอิ้นเพิ่นขอเวลาเพิ่นมาสัมภาษณ์ ให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งได้ชมกันว่า คนคนนี้เป็นผู้ใด เพิ่นมีหน้าที่หยังแหน่เพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่อยู่ สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่จักปี อยู่จั่งใดกินจั่งใด เป็นจั่งใดความเป็นมาเป็นแบบใด ไก่สิได้เอิ้นเพิ่นมาทักมาถามข่าวสัมภาษณ์ให้ FC เฮาได้ฮู้กันว่าเพิ่นอยู่จั่งใดกินจั่งใดมาจากไสชื่อหยังบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นอยู่ไส มื้อนี้ล่ะครับ ไก่สิได้เอิ้นเพิ่นมาสัมภาษณ์ให้ FC เฮาได้ฮู้กันว่า เลาคือไผ มาจากไสจั่งใด พ้อกับเลาได้เลยครับว่าเลาสิเป็นไผครับ เรียนเชิญเลยนะครับ ว่าจะเป็นใครมาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครั บ สวัสดีคร
พี่กุ้งด้วยนะคร
ับโอ้ยั
บ
หน้าคืออันนั้นแต่เนี่ย
นี่ครับ อันนี้คือพี่กุ้ง
สวัสดีครับผม ครับ
รายงานตัวกับพี่กับน้องเลย
สวัสดีครับผม กุ้งนะครับผมเพชรดาจำรักษา
อันนี้คือชื่อแท้นามสกุลจริงแม่น
ชื่อแท้ครับผมนามสกุลจริง
ชื่อกุ้งนี่คือชื่อพ่อกับแม่เขาตั้งให้ตั้งแต่เกิดเลยแม่นบ่
ชื่อกุ้งนี่คือออกจากบ้านมาครับผมออกจากบ้านมาชื่อกุ้งแต่ว่าชื่อที่แท้ๆคือที่พ่อเอิ่นปู่เอิ่นนี่คือชื่อขง
อ๋อ ขงอ๋อชื่อขงเหมือนกับว่ามาเข้าวงการแล้วชื่อกุ้ง
ขงคือ ครับผมประมาณนั้น
แล้วอยู่บ้านเฮานี่สิชื่อขง
ชื่อคงครับผมชื่อคง
พ่อเอิ้นปู่เอิ้นนี่ทุกคนเอิ้นนี่คือชื่อ
ชื่อคง
ขงแม่นครับ สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงมานี่ได้จักปีแล้วมาอยู่นำเพิ่นนี่
จักปีบ่ครับผมเข้ามาก็คือ28ตุลา2558
ป๊าดเข้ามาปี58พี่น้อง
ครับผม
จำได้คักปานนั้นจำได้ฮอดมื้อเข้า
เพราะว่าจำ
58 58 59 60 61 62 63 64 65ป๊าดพี่น้อง8ปี
58ครับ
พี่กุ้งอยู่สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงมา8ปี
ครับผม ครับ
แล้วบัดทีนี้แรกๆเลยเป็นหยังคือได้มาสังกัดอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเรา
เออแรกๆเลยก็คือ ทำธุรกิจแต่ละอย่าง
อืม
คือเอาถามว่าผ่านการเฮ็ดงานก่อสร้างงานโรงแรมงานห้องแอร์ คือผ่านทุกอย่างมาแล้วกับชีวิตก็คือขอมาใช้ชีวิตที่แบบว่า
อืม
ตามใจเจ้าของ
อืม
คือนี่คือตามใจเจ้าของแล้วเพราะสมัยก่อนคือ เรียนเรียนแล้วก็ส่งพี่ส่งน้องเรียนเฮาก็เฮ็ดงานเฮ็ดงานเฮ็ดงานตลอดคือสิบ่ได้ออกไปไสแหม มีโรงงาน
มีแต่เฮ็ดงานอย่างเดียว
โรงงานกับห้องหรือก็เป็น
ตื่นเช้าก็ไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดงาน
ค่ำมาก็กลับมานอนห้อง
แล้วก็ห้องครับผมตก
ชีวิตจะอยู่แบบนี้ไปตลอด
สิอยู่อย่างนี้เลยครับผมมาสิมาอยากไปช่วงปี58นี่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเฮาพอสิกลับบ้านได้บ่จั่งซี้ เฮามีหยังครบแล้วบ่แต่ว่ามีคือมันมีครบทุกอย่างแล้วแต่ว่า ขอเฮ็ดตามใจเจ้าของ
อยากเฮ็ดตามใจเจ้าของตามความฝันว่าเถาะตามความฝัน
อืมฝันแต่น้อยแล้ว
ความฝันแล้วบัดทีนี้หมอลำก็มีหลายคณะเนาะพี่กุ้งเนาะแล้วบัดนี้คิดจั่งใดคือจั่งได้มาสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราคือจั่งได้เลือกสาวน้อย
ครับ คิดจั่งใดคือกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่คือเพิ่นมีศักดิ์เป็นปู่
อื
เพราะว่า
ม
มีศักดิ์เป็นปู่ปู่นี่คือเป็นปู่คนเดียวกันกับพัฒนกิจอินคอนเสิร์ต
อ๋อ
เพราะว่าผมเป็นหลานพัฒนกิจทางพู้นคือตั้งแต่น้อยก็เห็นคลุกคลีกับวงหมอลำมาอยู่แต่ว่าคือบ่ได้เข้าไปอยู่นั่นเพราะว่าทางพ่อนี่คืออยากให้ไปเฮ็ดงานหาเงินเพื่อไปครอบครัว
อ๋อคือบ่อยากให้มาทาง
ยัง
การร้องการรำ
ครับผมยังบ่อยากให้มาทางนี้เพราะว่าหนึ่งว่า
อืม
เราเป็นผู้ชายผู้เดียว แล้วก็มีแต่แม่หญิงอย่างเดียวแม่ก็คือได้พี่สาวจั่งซี้พ่อก็ได้น้องสาวแล้วก็คือมีผู้ชายผู้เดียวจั่งซี้มันก็เลยต้อง
อื ม ก็เลยว่าอยากให้ไปทำงานก่อนเพื่อที่สิหาเลี้ยงดูครอบครัวส่ง
ครับ ครับ
น้องเรียนอ้ายเรียนจั่งซี้แม่นบ่ส่งน้องเรียนแล้วก็เลยบ่ทันอยากให้ไปในเส้นทางนั้นก็เลยอยากไปทำงานก่อนแต่ใจมักทางด้านการร้องการรำการเต้น
ครับ อืม ครับ แต่ ครับ คือสมัยก่อนเนาะเราต้องเข้าใจไอ้คนหัวโบราณคือคนสมัยก่อนว่า เต้นกินรำกินมันบ่มีหยังดีขึ้น
แม่นสมัยแต่กี้เพิ่นสิเว้าแบบนี้การเต้นกินรำกินเพิ่นบ่มักอยู่แล้วเนาะเพิ่งสิว่า
อย่างนี้สมัยแต่กี้ แม่น เพิ่นบ่มักอยู่แล้วครับผม
มายอมรับได้นี่
บ่จักปีนะ
บ่จักปีนี่ล่ะเพราะว่ามันก็เฮ็ดให้เห็นว่าการที่เราร้องเต้นกินรำกินเนี่ยเฮ็ดให้เราเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเราได้คือกันจั่งซี้แล้วบัดทีนี้ตอนนี้พี่กุ้งได้จักปีแล้ว
บ่จักปีนะ แม่นๆๆครับ ปัจจุบันครับปัจจุบันอายุ41ปีตามพ
41ปี
ศเกิดนะครับ 41ปี
ครับ 41ปีแล้วครับตอนนี้ได้ 41ปีสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแล้ว8ปีครับนี่คืออยู่โดนพอสมควรเดะครับ8ปีนี่บ่แม่นว่าที่น้อยๆเดะแล้วบัดนี้หน้าที่ของพี่กุ้งเนี่ยมีหยังแหน่ที่ได้รับมอบหมายที่ซ้อบอส
ครับผม ก็ ณตอนนี้ก็คือเป็นผู้จัดการทั่วไป
ผู้จัดการทั่วไปนี่คือหมายถึงว่าดูแล
ทุกอย่าง ทุกอย่างสามารถใช้งานกุ้งได้หมด
ทุกอย่าง อืม
คือเอิ้นใช้ตอนนั้นก็ต้องได้
บ่ว่าสิเป็น พวกคันกางเต็นท์คนบ่พอก็ต้องไปกาง
ทุก คือ ต้องไปกลางครับผม
แล้วกางเต็นท์อาจารย์นักดนตรี
ครับผมส่วน
ก็เป็นส่ำว่าเฮ็ดผู้เดียวเลยเดะ
เฮ็ดนะครับก็คือตอนนี้คือถ้าเอาง่ายว่าถ้าคอนวอยขาด
ก็ต้องไปเฮ็ด
ก็ต้องไปช่วยเพิ่นเพราะว่ามันรับหน้าที่ตรงนี้มาก็ถามว่า
แม่น
ผลตอบแทนก็โอเค
ก็โอเคก็ดีแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ทำด้วยใจ
โอเคครับผมโอเค ครับผมก็คือมักเลยใจมักเลย
แม่นสู้ด้วยใจ คือบอสเพิ่นก็ให้ความไว้วางใจพี่กุ้งก็สู้ด้วยใจคือกัน
เพราะเห็นเอาว่าคือเห็นมาเห็นกันมาคือตั้งแต่ บ้านพักหมู่เก้า
อืม
เพิ่งจะซื้อแล้วก็ถมดิน ก็อยู่กันมาก็มาอยู่หม้องนี้อยู่ใหม่นี่ก็ซื้อแล้วก็มาถมดินมาเดินเสาเอกนำกัน
แล้วแสดงว่า พี่จากพี่กุ้งเนี่ยมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่บ่เคยสังกัดวงไหนมาก่อนเลยบ่เคยขึ้นวงไหนบ่เคยเต้นวงไหนเลย
บ่เคยครับ บ่ คือเอาขั้นแรกเลยเนาะคือใจน่ะยังบ่ได้มีวงใดแต่ว่าก็คือเฮาก็มักร้องมักรำมักเต้นอยู่แล้วถามว่าเสียงร้องเสียงรำเฮาได้บ่บ่ต้องถามบ่ได้
อืม
แต่ว่าคือเฮาจะมีทาง
อืม ใจมักทางด้านเต้นการฟ้อนมากกว่า
เต้น ครับ ครับผม แล้วก็คือแบบปู่ก็คือพัฒนกิจแล้วก็เบิ่งกับปู่ปู่มีไผแหน่
อื
ในเครือญาติจั่งซี้ก็เอาโอเคมีอาโจก็คือมีศักดิ์เป็นลุงนะ
ม อื
ศักดิ์เป็นลุงจั่งซี้ก็มาอยู่ช่วยเพิ่นนะ
ม แล้วบัดนี้เป็นจั่งใดบัดนี้ตามที่พี่กุ้งได้มาอยู่ได้มาสัมผัสแล้ว เป็นจั่งใดมีความรู้สึกจั่งใดอบอุ่นบ่อยู่เป็นแบบใด
เออ คำ ถ้าถามว่า ขึ้นอยู่กับใจ
อืม
ขึ้นอยู่กับใจแล้วแต่คือแล้วแต่บุคคลที่สิเลือกคือว่าใจบ่อยู่ต่อให้ดีส่ำใดก็บ่เป็นตาอยู่บ่ได้
อยู่บ่ได้คือเก่าเนาะ
ถ้าใจมักใจอยู่ก็คืออยู่ได้อันนี้คือสิบ่เว้าว่าจั่งใดคือบ่เว้าว่าดีบ่ดีแต่ว่าคือทุกที่งานทุกหม้องคันใจบ่มัก
แม่น แม่น
ใจบ่อยู่กับนั่น
มันเหมือนกับฝืนเดะเนาะถ้าใจบ่มักก็อยู่บ่ได้แม่นสิดีสิสบายปานใดก็อยู่บ่ได้คันใจบ่มักแล้วก็กับอีกอย่างหนึ่งคือความอดทน
ครับผม ทุกอย่าง อยู่บ่ได้ครับ ใช่
ถ้าบ่มีความอดทนก็อยู่บ่ได้คือกัน
ก็ถึงถ้าต่อให้เอาตรงๆคือก็คือถ้าอดทนจริงๆณจุดหนึ่งถ้ามันแตกมันสิหนักกว่ากันได้ แต่เอาว่าใจต้องรักมาก่อน
แม่น
ใจมักปึ๊บเนี่ยมันสิต่อเลยว่าอดทนสิตามมา เฮามักปึ๊บนี่อะเฮาก็อยู่ได้ เอ้ากินตามนี่ล่ะพอมีนอนก็นอนส่ำนี้ล่ะห่มส่ำนี้เฮานอนได้บ่นอนได้ญ้อนเฮามัก
ถูกต้องแต่ว่าถึงสิหรูปานใดก็ตามคันใจบ่รักก็จั่งใดก็อยู่บ่ได้เนาะญ้อนว่าเราบ่ได้มักบ่
อืม รู้บ่ได้ก็ เฮาบ่
ได้มีจิตบ่ได้ใจมีใจมักใจรัก
อืม
ก็อยู่ยากแล้วบัดทีนี้พี่กุ้งมาเนี่ยมาก็มันต้องมีการซ้อมก่อนแม่นบ่ซ้อมแล้วบัดนี้
แม่นๆ
ซ้อมครั้งแรกเป็นจั่งใดเทื่อแรกเลยที่ครูสอนเต้น
ซ้อม คือเป็นคนที่ ฟ้อนได้ แต่เต้นบ่ได้
เต้นบ่เก่งแต่ว่าฟ้อนพอได้
คือเต้นบ่ได้เลยเต้นบ่ได้เลยเอาคือเต้นบ่ได้เลย
บัดทีนี้เป็นจั่งใดบัดนี้มาเทื่อแรกอะครูสอนหมุนหน้าหมุนหลังเตะซ้ายเตะขวา
ครู ครูสอนก็ถามว่าณตอนนั้นเรา คือบ่เคยนะและบ่มีพื้นฐานในการเต้นแต่หาพื้นฐานในการฟ้อนเรายังมีเพราะเราเรียนมานำแล้วก็พื้นฐานในการเต้นนี่ครูบอกว่ายังไม่ได้นะบ่ได้ปุ๊บเราต้องคิดใส่แล้วว่าเราต้องซ้อมนะเราต้องหัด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 
อืม อืม คนอื่นเฮ็ดได้กูคือสิเฮ็ดบ่ได้ติ
ฝึกฝึก แม่นครับผมมันต้อง
อื
เราต้องฝึกฝึกไปเรื่อยถามว่าครูให้บ่มันก็เป็นเรื่องปกติของครูอยากให้ลูกศิษย์ได้ดีทุกคน
ม แม่น
นี่คือความตั้งใจของครู แล้วก็คือณวันที่เปิดวง ครูก็ยังว่าบ่ได้ แต่ว่าปลื้มครูอย่างหนึ่งคือว่าครูมากอดหลังเวทีมื้อเปิดวง
อืม
เปิดวงว่า ถ้าเธอทำได้แล้วนะ
อืม
นี่คือเธอทำได้เธอทำได้แสดงว่าเฮาผ่านจุดๆที่ครูบอกว่าไม่ได้เลย จนที่
ก็เฮ็ดให้เรามีกำลังใจสู้ต่อมีแรงใจสู้เนาะ
คือมัน แม่นครับผม
คือวันเนี้ยฉันทำได้แล้วเออฉันทำได้แล้วจั่งซี้
ฉันทำได้แล้วหั้นนะ เหลือแต่แค่ว่าพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ
แม่นพัฒนาต่อไป จั่งใดก็คือแบบว่า คนเราเนาะความสามารถคนมันก็แตกต่างกันไปบางคนก็สิอาจถนัดทางนี้อาจสิคือบางคนก็อาจทางนี้ก็คือจั่งเจ้าเจ้าอาจสิอาจถนัดทางแบบว่าในส่วนของต่างๆเบื้องหลังจั่งซี้เจ้าสิถนัดข้อยผัดบ่ถนัดบัดข้อยไปเฮ็ดก็บ่ได้ข้อยสิไปเฮ็ดหน้าที่เจ้าข้อยก็เฮ็ดบ่ได้เจ้าสิมาเฮ็ดหน้าที่ข้อยเจ้าก็เฮ็ดบ่ได้มันก็สิเป็นการแบบนี้แล้วบัดทีนี้พี่กุ้งตามที่ได้ยินมาเนาะว่าได้ยินมาว่า
มัน แม่นแม่น แม่นแม่น ครับ อืม <chuckles> บ่ได้ ครับ ก็บ่ได้
จากที่พี่กุ้งก็คือ ออกจากบ้านมา
ครับ
ออกจากบ้านมาแล้วก็ เหมือนกับ บ่ได้โง่ขึ้นไปบ้านบ่ค่อยได้กลับบ้าน
อ่า
แม่นบ่แม่นบ่
แม่นอันนี้ตามความจริงนะครับผมคือตั้งแต่ออกจากบ้านมาอายุ10ขวบ กลับบ้านเทื่อแรก คืออายุ21
21 ปี
เพื่อไปคัดเลือกทหาร
เพื่อไปคัดเลือกทหาร
และหลังจากนั้นก็ไม่ได้กลับอีกเลย
ก็คือ10ปีออกจากบ้านแล้วก็21ปี ก็คือออกกลับไปคัดเลือกทหาร
คัดเลือกทหาร
แล้วก็บ่ได้กลับอีกเลย
แล้วก็ยังไม่กลับอีกเลย
จนเท่าเดี๋ยวนี้
จนเท่าเดี๋ยวนี้
ป๊าดบ่กลับบ้านจักเที่ยพี่น้องออกจากบ้านตั้งแต่อายุได้10ขวบแล้วเพิ่นก็ไปออกไปทำงานหาเงินเพื่อสิ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องทั้งครอบครัวส่งทั้งน้องแล้วก็ ครอบครัวแล้วก็ เจ้าของเลี้ยงเจ้าของเอง
คือเอา
บ่ได้กลับเลยสาเหตุหยังพี่กุ้ง
ง่ายก็คือจัง
จั่งบ่ได้กลับบ้าน
กุ้งเนาะ พ่อแม่แยกทางกัน
อ
อันนี้ก็คือเขา
ืม
เป็นปัญหาของผู้ใหญ่ไม่ใช่ปัญหาของเด็กไม่ใช่ปัญหาของเรา
อื ม
เราก็ต้องอยู่ของเรานะเราต้องอยู่ให้ได้นะมันเป็นปัญหาที่ว่าเขาเรื่องของผู้ใหญ่เพิ่นนะเพิ่นอาจจะแยกทางกันแต่ว่าลูกทุกคนเพิ่นดูแลได้
อ
พ่อกับแม่คือืลูกสามคนนี่เพิ่นก็แบ่งกันเอื้อยก็อยู่กับพ่อน้องก็อยู่กับแม่จังซี่แล้วข้อยก็คือเป็นผู้ชาย
ม อืม
แล้วก็ดูแลตลอดให้ลุงดูแลทุกอย่างดูแลหมดแต่ว่าคือเราก็บ่เข้าใจปัญหาของผู้ใหญ่อันน่ะคือ มันก็แล้วไปเราบ่เป็นหยังแต่คือ
อืม
ณจุดนั้นก็คือ บ่ได้คิดอิหยังหลายก็ออกมา
แล้ว
ทำงานอย่างเดียว
แล้วบัดนี้คือสาเหตุเนี่ยก็อยากรู้ว่าสาเหตุหยังพี่กุ้งจั่งคือจั่งบ่อยากกลับบ้าน
คือ บ่ กลับบ้าน คือหนึ่งเอาง่ายว่ากลับบ้าน ค่ารถเนาะ
หนึ่งค่ารถล่ะ
ค่ารถเนี่ยขั้นต่ำไปกลับอย่างเดียว1,000
พี่กุ้งเป็นคนไส
คนสกลนครครับ
บ้านอยู่บ้านใดเกาะ
บ้านอยู่กุดบาก
บ้าน
บ้านแม่อยู่กุดบากบ้านพ่ออยู่พันนา
อื
แต่ว่าคือการกลับบ้านเนี่ยเราสิกลับบ้านหลังเดียวบ่ได้
ม
แม่นบ่การเกิดเป็นลูก
แม่นก็ต้องไปหาพ่อแล้วก็ต้องไปหาแม่นำ
เราต้องกลับไปหา แม่ ครับ
แล้วบัดนี้หนึ่งก็ต้องเป็นค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายที่เรา
ในการเดินทางแต่พูดถึงว่าเนาะพี่กุ้งเนาะ
ค่าใช้จ่าย มัน
ค่าใช้จ่ายนี่ก็บ่ได้ถือว่าเหนือบ่ากว่าแรง
อืม แม่น
แต่คิดไกคิดว่ามันต้องมีความในใจหลายกว่านั้นที่เป็นหยังจั่งบ่อยากกลับเพราะว่า
คือ
ทุกคนเนี่ยไม่มีใครที่อยากกลับบ้านเดะต้องกลับ
เออ คือถามว่าใจอยากกลับบ่อยากกลับแต่ว่าคือหนึ่ง เรายังไม่ได้ดีพอขนาดนั้นที่จะกลับบ้านถามว่าคิดฮอดพ่อกับแม่คิดฮอดทุกคนแต่ว่ามันยังบ่ถึงเวลาที่กลับ
แต่ว่าพูดถึงว่าเนาะบางครั้งเราก็บ่ได้จำเป็นที่พี่กุ้งว่าต้องแบบว่าต้องได้ดีแล้วจั่งกลับบ้าน
บางครั้ง อืม
แต่บางครั้ง คนที่อยู่ข้างหลังอะ
เขา
เพิ่นก็พร้อมคือแบบว่า
รอแม่น
รอที่จะกลับมาแล้วก็เหมือนบ่มีเงินให้หรือบ่มีหยังให้เพิ่นก็ดีเด้พี่กุ้ง
อันนี้
มี10 บาท20บาทเด้ให้เพิ่นก็
อันนี้ตรงๆนะจริงๆแล้วคือเคยกลับบ้านเมื่ออายุ21แล้วไปนั่งกินข้าวกับแม่
ดี อืม อืม
แล้วคือแม่ไห้ใส่พาข้าว แล้วเราเห็นหม้องนั้นเรา รับบ่ได้แหม
อ
กับชีวิตนี้คือเรารับืบ่ได้ว่าเป็นหยังแม่เราต้องมาไห้ใส่พาข้าวนำ
ม อืม
พาข้าวหยังคือทอดไข่ซื่อเนี่ยอ้าวทอดไข่ซื่อๆนี่
แล้วก็สิแบบว่า
คือมานั่งไห้คือแล้วความคิด
อาจจะซึ้งเนาะอาจจะลึกแบบว่าคิด คือคิดล่ะ
แต่ว่า
คือบ่ได้
เราเป็นลูกแหม
อยู่นำแหมบ่ได้อยู่นำแม่น
เราเป็นลูกแหม เราเป็นลูกคือว่าเราเฮ็ดให้แม่ไห้จั่งซี้แหมเฮ็ดให้พ่อคิดนำจั่งซี้มันก็เลยแบบบ่กลับมา
ในความคิดเนาะพี่กุ้งเนาะอันนี้ก็โทษเนาะคือในความคิดของไกเนาะคือหมายถึงว่าเหมือนกับว่าพี่กุ้งกลับไปแล้วบ่ได้รับความอบอุ่นแล้วก็เลยบ่อยากกลับบ่อยากไปเห็นบ่อยากไปพ้อ
อืม อืม บ่อยากกลับ บ่อยากพ้ออิหยัง
คือขออยู่จั่งซี้กูมีความสุขจั่งซี้
จั่งซี้ แม่นครับผมแม่นๆ
อันนี้คือความคิดของไกนะเออนั่นล่ะ
แม่นๆอันนี้นี่คือถูกแล้วคือกลับไปปึ๊บมันไปเห็นที่ว่า พ่อก็ต้อง มีน้ำตาหรือว่าอาจจะไปหลบไปคือผู้ชายเนาะพ่อก็ต้องหลบไปก็ไปไห้เราก็บ่รู้แต่ว่าแม่นี่เราเห็นคาพาข้าวณตอนนั้นก็คือบ่อยากเห็นอีกหั้นนะคือขอบ่เห็นอีกดีกว่า
อื ม นั่นล่ะ ก็ได้ยินแต่เขาเจ้าเว้าว่าโอ๊ยไอ้กุ้งมันบ่เมียบ้านจักเที่ยเดะมันบ่ค่อยเมียบ้านมันอยู่แต่บ้านพักอยู่สำนักงานไก่ก็เลยว่าเออมีโอกาสได้มาสัมภาษณ์เจ้าได้มาถามก็เลยว่าเออถามว่าเป็นจั่งใดมีสาเหตุหยังมีเรื่องหยังบ่สำบายใจบ่หรือว่าเป็นอิหยัง
เออ ครับ คือ
จั่งบ่เมียบ้านจั่งซี้นะเพราะว่าทุกคนน่ะอยากกลับบ้านบ่มีไผบ่อยากกลับบ้านดอกเนาะ
ส อืม สบายใจทุกอย่าง
อยากกลับไปหาพ่อหาแม่ไปเอากำลังใจ ที่แท้แล้วมื้อนี้เราก็ได้มาถามก็มารู้แล้วว่า
มัน
พ่อกับแม่พี่กุ้งแยกทางกันเนาะตั้งแต่น้อยแล้วพี่กุ้งก็ออกจากบ้านตั้งแต่น้อยเลย
อืม โอ้ใช่ๆคือมันเราอยู่แต่ในวัดน่ะเด็กน้อยเอาแต่น้อยแต่อยู่ป2ป3ก็คืออยู่ในวัด
ตั้งแต่ 10ขวบ อืมไปอยู่วัดไปอาศัยวัดแม่นบ่
คือเราอยู่แต่ในวัดอยู่วัด อยู่วัดอย่างเดียวหั้นนะคือว่า
อ๋อ
สมัยก่อนคือฐานะทางครอบครัวก็บ่แม่นว่าดีหั้นนะก็คือโอเคมีกินได้ทุกวันหั้นนะแล้วก็เอื้อยก็ต้องเรียนน้องก็ต้องใหญ่จั่งซี้เราผู้ชาย
ครับ
บ่พ่อบอกไว้เลยว่าเราเป็นลูกผู้ชายบ่เสียหายหยังดอก
อืม
จั่งซี้นะสามารถเอาตัวรอดได้แต่ว่างานบ้านงานเรือนจะต้องเรียนพ่อบอกเลยจะต้องเรียนจะต้องหัดกับแม่ ต้องเป็นพวกงานช่างงานหยังก็ต้องหัดกับพ่อ
อื
นี่คือพ่อสิสอนมาแต่น้อยแล้ว
ม ก็ถือว่าโอเคก็ดีเนาะอีกอย่างหนึ่งมาอยู่นี่ก็ดีอย่างหนึ่งที่พี่กุ้งได้มีโอกาส
อืม ดี
ได้ร่วมงานกันกับครูเอ
ครับผม
แล้วก็แบ่งงานแม่นบ่เจ้ามีหน้าที่ข้อยเห็นอยู่เดะข้อยเห็นเจ้าตัดชุดตัดนั่นเฮ็ดซอยกระบะเรือบางส่วนอันใด
อา
ชุดนั้นชุดนี้บ่ทันก็ตัดหลายทีมอยู่เดะที่เจ้าตัด
แม่น แม่นครับผมก็
อันนี้ก็เป็นอีกผู้หนึ่งครับคือ พี่กุ้งมีหน้าที่ที่
หน้าตา
ซอย
หน้าตาบ่ได้แม่นบ่
ซอยครูเอ
<laughs> ครับ
ตัดชุดอันหลายๆชุดหลายๆทีมเนี่ยก็เลาผู้หนึ่งที่ดูแลซอยครูเอตัดซอยครูเอ แต่จั่งใดก็ตามเนาะพี่กุ้งเนาะชีวิตของคนเรามันมีขึ้นมีลงแล้วก็มีความสุขบ้างและไม่มีความสุขบ้างจั่งใดก็
อืม อืม ถาม
ไก่ผู้หนึ่งก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่กุ้งได้สู้ต่อไปเราสู้ไปนำกันเรามาอยู่เพชรเม็ดเดียวกันแล้วก็
ถามว่าสุข
มีอะไรก็สู้ไปด้วยกัน
ถามว่าสุขบ่ ก็สุขถามว่าทุกข์บ่ก็ทุกข์แต่ว่า หน้าฉากต่อให้คนเห็นเฮาทุกข์ส่ำใด เฮาอย่าพยายามเฮ็ดหน้าทุกข์ให้เขาเห็น
ยิ้มสู้อย่างเดียวเนาะยิ้มสู้
เฮาต้องยิ้มสู้อย่างเดียว เพราะว่าความทุกข์อะถามว่าให้เขาแบ่งปันจากเราไปได้ไหมทุกข์บ่มีไผแบ่งปันได้
แม่นบ่มีผู้ใดเอา
แต่ถามว่าความสุขเฮาสามารถแบ่งปันให้ได้ นี่แหละก็คือเป็นหยังว่าคือเห็นข้อยยิ้มข้อยหัวคุมื้อไปไสมาไสข้อยยิ้มข้อยหัว
แม่น การแสดง
อาจจะมีร้ายแหน่แต่ว่าคือหนึ่งว่ามีทุกอย่างน้อง
แม่น บางเที่ยข้อยเข้าใจเจ้าเดะห่าเที่ยเจ้าร้ายเจ้าหยังนี่คือเข้าใจ
น้องๆจะ
คือเราได้รับหน้าที่หลายอย่างมันเมื่อยกับการทำงานแล้วบางเที่ยกุ้งมีนี่บ่กุ้งยืมนี่แหน่กุ้งนี่แหน่เหมือนกับข้อยเนี่ยสิไปหาเจ้าบางเที่ยข้อยต้องเบิ่งสถานการณ์เจ้าก่อนเดะห่าเที่ยก็ว่า
อืม แม่นครับผม
เจ้ามีปืนกาวบ่อันนี้เจ้าพัดลมข้อยใช้เจ้าข้อยใช้ได้บ่ปลั๊กไฟเจ้ามีบ่จั่งซี้ห่าเที่ย ข้อยผู้หนึ่งแหละที่แต่ว่าผู้เบิ่งตามที่ข้อยเบิ่งแล้วส่วนน้อยเด้อคนสิเข้าไปหาเจ้า
อืม ครับ
แต่ก็มีอยู่ไอ้อีกส่วนหนึ่งที่เข้ามาหาเจ้าในช่วงเวลาที่เจ้าอารมณ์ดีแต่ส่วนมากที่เป็นประจำนี่ส่วนมากสิข้อยที่สิไปหาเจ้าตลอดเพราะว่า
แม่น <laughs> ครับ
หนึ่งข้อยก็มาอยู่ใหม่
อืม
แรกๆข้อยมาอยู่ปึ๊บมื้อแรกข้อยจำได้เลยข้อยมานั่งเล่นอยู่กับครูเอเจ้าเอาเปลพับมาให้ข้อยนอน
อืม ครับ
เจ้าจำได้บ่
จำได้จำได้
นี่ล่ะตั้งแต่มื้อนั้นมาก็คือข้อยก็อบอุ่นตั้งแต่มื้อแรกที่ข้อยได้มาอยู่บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา
อืม
บัดทีนี้เนาะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมื้อหนึ่งที่ได้มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์พี่กุ้งในตอนนี้ชีวิตพี่กุ้งก็ถือว่า
ถือว่าโอเคนะกับชีวิต
ก็คือว่าแหละเนาะคันเว้าไปเรื่องทางบ้านก็สิเป็นบ่ค่อยมีความสุขปานใด
<laughs> อืม อืมแต่ก็
แต่ว่าถ้าอยู่ที่ทำงานกับเพื่อนร่วมงานจั่งซี้พี่กุ้งก็จะ
ครับ
happy
ครับผม
ในการทำงานก็ ถือว่าเป็นอีกผู้หนึ่งเบื้องหลังอีกผู้หนึ่งเป็นแขนเป็นขาให้ บอสของเราใน หลายๆเรื่องหลายๆอย่างรถคันหนึ่งเนี่ย ที่พี่กุ้งดูแลเนี่ยคือพี่กุ้งดูแลผู้เดียวเลยเดะครับรถคันหนึ่งเป็นเขาเอิ้นอิหยังก็ร
ก็ รถขนครับผมรถขนรถขน
ถขน รถขนของเก็บของเนี่ยคือเลาสิเก็บสิเมี้ยนผู้เดียวบ่มีผู้ใดไปจับไปบายช่วยเลาเลาสิคอยเฮ็ดของเลาเลาสิคอยขนของเลาลงเอง รถของนั่นน่ะอุปกรณ์ต่างๆน่ะบ่แม่นน้อยๆเดะครับพวกกระบะพวกหัวพวกอิหยังทุกอย่างนี่ก็คือว่าเลาสิจัดการของเลาเอง
อือฮึ ก็มี
เลาสิค่อยๆเก็บค่อยเมี้ยนแล้วก็สิมียามมื้อแลงก็สิมีแดนซ์
มี
ทีมผู้หญิงของเราไปช่วยจับช่วยบายเนาะ
น้องน้องผู้หญิงครับไปซอย ครับผมซอย
แต่ว่าส่วนมากก็สิเป็นเจ้าที่บอกว่ามุมนี้ใช้หม้องนี้จับหม้องนี้จุดหม้องนี้จับจั่งซั้นจั่งซี้
อ่า ครับ เพราะอยากคือเราอยากจะ สอนน้องๆไปนำว่าการที่เฮ็ดงานนี่ปึ๊บสิ่งไหนที่มาก่อนเราเอาไว้ก่อนสิ่งไหนที่มานำหลังเราเอาไว้นำหลัง
แม่น อื
ถ้าเราสิสะดวกในการย่างนั่นน่ะคือการเฮ็ดงานทุกอย่างหั้นนะกับเด็กน้อยคือว่าเออหม้องนี้เด้อย่างถูกหม้องนี้เจ้าอย่าย่างเด้อจั่งซี้คือกันเราก็สอนค่อยๆสอนเขาไปแต่บาง
ม แม่น
เด็กน้อยบางคนเขาถามอาจจะมีประสบการณ์น้อย
แม่นบางคนก็บ่มีประสบการณ์อีหลีเดะบางคนก็ใหม่ก็ใหม่อีหลี
บ่มีประกันเลย อา คือจั่ง
บางคนนี่ก็เคยผ่านมาหลายหม้องหลายบ่อนแล้วก็ก็เข้าใจรู้ว่าอันไหนสมควรเดินข้ามเดินผ่านเดินหยังซี้เขาก็
อืมก็เข้าใจอยู่ อืม มันก็หลายๆอย่าง
อาจจะรู้เนาะโอเคครับจั่งใดก็ฝากแฟนคลับแฟนเพลง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนครับช่องไก่แดนเซอร์ลำเพลิน Official ครับฝากติดตามพี่กุ้งนำอีกจักคนแหน่เด้อครับให้กำลังใจเลาแหน่ให้เลากำลังใจให้เลาได้สู้งานต่อไปครับ สมมุติว่าเอ้าพี่กุ้งคันสมมุติว่า
สู้ๆ
FC หรือว่าแฟนคลับอยาก อยากพูดคุย อยากโทรเล่นนำ เฮาสิติดต่อสอบถามได้ช่องใด
ถ้า
เฟซบุ๊กบ่ส่วนมาก
ถ้าโทรนี่ผมบ่แนะนำนะ ถ้าโทรบ่แนะนำ ถ้าจะมาเป็นเพื่อนเป็นอะไรเนี่ย
คือเอาเฟซบุ๊กเนาะ
ขอเป็นหน้าเฟซบุ๊กดีกว่าครับผม
ชื่อเฟซว่าจั่งใดพี่กุ้ง
เอกสิทธิ์ ดำดำ ปัญญาสิทธิ์
เอกสิทธิ์
ดำดำ ปัญญาสิทธิ์
ดำดำ ปัญญาสิทธิ์เด้อครับ ครับ คันสมมุติว่า FC พี่น้องเฮาอยากทักถามข่าว อยากโทรเล่นนำลาว อยากเว้านำ นัวหัวม่วน ลาวก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนทุกๆท่าน
คันสิมีแบบว่า ถ้าอยากยินเสียงข้อยป้อย ยินเสียงข้อยหัว ยินเสียงรับโทรศัพท์ ช่องพ่อยุทธ
แม่น ช่องพ่อยุทธจะเป็นประจำ เพราะว่าพ่อยุทธลาวสิมาฮอดก่อน เพราะขึ้นรถกับคันเดียวกันกับพ่อยุทธเนาะครับเนาะ
จะเห็นช่องใดช่องนั้นครับ
จั่งใดก็ฝากพี่กุ้งนำอีกจักคนแหน่เด้อครับ เพิ่นอยู่ทั้ง 8 ปีครับ จั่งใดก็มื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่กุ้งครับ ที่เสียสละให้มาสัมภาษณ์ให้แฟนคลับแฟนเพลง FC เฮาได้ฮู้ว่าประวัติความเป็นไปเป็นมาพอสังเขปเป็นแบบใดจั่งใดครับ มื้อนี้ก็เว้าก็พอสังเขปแล้วครับ จั่งใดก็ขอพี่น้องนั่นล่ะครับ ซอยกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ไก่แหน่เด้อครับ ตอนนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ ก็ถือว่านานพอสมควรแล้วครับ
เอานี่ ถ้ามีอะไรติดต่อมาทางนี้เลย
แม่น
ช่องนี้เลย อยากคุยอยากหยังอยากจะหยัง
แม่น
เดี๋ยวผมเข้าไปตอบให้ได้ครับ
โอเคครับ จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อครับ ฝากพี่กุ้งอีกจักคนแหน่ แล้วก็ฝากช่องไก่ ไก่แดนเซอร์ลำเพลิน Official อีกจักช่องแหน่เด้อครับ
อาจสิมีเซอร์ไพรส์เทิงเวที
แม่น หลายๆอย่างครับ ฝากแหน่เด้อครับมื้อนี้ก็ขอยุติการสัมภาษณ์พี่กุ้งไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง
ครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ
โอกาสหน้า
แม่นครับ สวัสดีครับ